อ๋อ ใช่ อันนี้เป็นช็อต ที่บอกว่า มี festival เข้ามาใหม่ก็คือของตกแต่งด้านหน้า เป็นแบบใหม่เลยนะคะ Magic Wonder Egg กิจกรรมเนี้ยมันเป็นกิจกรรมฟรี ขอเน้นนะว่าเป็นกิจกรรมฟรี แต่เราต้องเก็บสะสมแต้มไอ้ตัว Rabbit อันเนี้ย โทเค็นอันเนี้ย ระหว่างที่เราเล่นเกม พอเรา สะสมแต้มมาเราก็จะสาม อุ๊ย นี่ตัวข้างบน กระต่ายข้างบน ก็จะสามารถเอาแต้มมาแลกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มันก็จะให้ตัวอย่างเราดู นี่กดดูตัวอย่างบ้านได้ว่าถ้าตกแต่ง full ด้วยอันเนี้ยมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ดีไซน์เนี้ยคิซึเนะคิดว่ามันค่อนข้างรกอะ แต่มันก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้ดีไซน์ของเขาทั้งหมด เราสามารถเอาเฉพาะบางส่วนก็ได้ แล้วเรา จะสามารถเก็บเป็นเหมือนแคตตาล็อกอะ มันจะมีแคตตาล็อกดีไซน์ต่างๆ ว่าเราเก็บอันไหนได้บ้าง แล้วก็จะมีรางวัลแต่ละอันให้ ส่วนมากมันจะให้ตกแต่งเฉพาะด้านหน้ากับตัวห้องโถงนี่นะ มาเราจะพาทัวร์กันอีกรอบนะ จากด้านหน้า อันนี้คือด้านหน้าที่ตกแต่งเสร็จแล้ว แล้วก็ลงรถ ไปที่ล็อบบี้ ล็อบบี้อันนี้ตกแต่งหลาย ผสมหลายอย่างเลยล่ะ ล็อบบี้ แล้วก็ไปที่ไหนต่อนะ bedroom อันนี้เป็น bedroom นะคะ bedroom แล้วก็มาที่ห้องสมุด ห้องสมุดอ่ะ มันจะมีทีมหนึ่งที่คิซึเนะรออยู่ ไม่รู้มันผ่านไปหรือยัง เพราะคิซึเนะก็ไม่ได้เล่นตลอด อ้อ แล้วก็ในนี้มันจะห้องสมุดมันจะมีห้องลับอยู่ด้วย ที่ตอนนั้นเราจะเห็นเป็นหลังคา เป็นแลบวิทยาศาสตร์ ห้องสมุดแล้วก็ไปที่ไหนต่อ การ์เด้น สวน ส่วนตัวสวนที่คิซึเนะบอกว่ามันใหญ่ก็จะตกแต่งดอกไม้อะไรต่างๆนานา เราสามารถเปลี่ยนได้เกือบทุกอย่างเลยนะคะ เปลี่ยนดีไซน์ได้พื้นทางเดินเอ่ย อะไรเอ่ย เนี่ยจริงๆตอนแรกมันจะให้มา3อันใช่ไหม คิซึเนะก็แวะไปที่ บ้านของข้างเคียงเพื่อไปสอยดีไซน์ต่างๆมา แล้วก็เลือกดีไซน์ที่เราชอบที่สุดมานะคะ แล้วก็จะไปที่ห้อง กินข้าว อันนี้จะเป็นห้องกินข้าว แล้วก็ห้องครัว ส่วนคนเนี้ย เขาจะเป็นพ่อครัวที่ เหมือนเราจ้างมานะคะ จะคอยดูแลในส่วนครัว แล้วก็ตาม อุ๊ย ต้องตัดทิ้ง อ้าว ทำไมวนมาตรงนี้ ก็จะเป็นส่วนครัว แล้วก็ ครัวเราไปไหนต่อเอ่ย คิทเช่น แล้วก็ นี่ โรงรถ ดิฉันไม่ได้จะเปลี่ยน โรงรถนะคะ รถก็จะสามารถเปลี่ยนดีไซน์ได้ตามที่เราชอบเลย รถสปอร์ต รถสปอร์ต รถเต่า รถธรรมดามีหมดนะคะ แล้วแต่ชอบเลย มันก็จะค่อนข้างอิสระในด่านแรกๆนะ ด่านแรกๆอ่ะ มันก็จะอิสระหน่อย แต่ด่านหลังๆอ่ะ มันจะไม่ได้มีดีไซน์ให้เลือกอะไรขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แล้วก็ ต่อจาก โรงจอดรถก็จะไปที่ห้องพ่อบ้าน นี่ห้องพ่อบ้าน คิซึเนะเน้นความแบบเรียบๆ อาจจะอารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย เพราะว่าพ่อบ้านแกค่อนข้างแก่ ไม่รู้แกอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ ห้องของเบดรูมจะมีห้องน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาคือบอลรูม ห้องดนตรี ห้อง โถง ก็จะมีเปียโน เป็นจุดพักผ่อน ห้องสมุด ต่างๆ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ หอดูดาว แล้วก็ตรงนี้ที่เมื่อกี้เราเห็นว่า เป็นแบบลานโล่งๆ รกๆ ก็จะกลายมาเป็นสระน้ำ ถึงขั้นขุดสระกันเลยนะคะ ทำไมถึงกลายเป็นสระน้ำ เพราะว่าตรงนี้มันเคยเป็นซากไดโนเสาร์อยู่ ก็ทำเป็นสระมันซะเลย แล้วก็ตามด้วย ไหน เล้าไปแล้ว เล้าก็คือตรงนี้ ห้องไดโนเสาร์ไปแล้ว ห้องเรียน นี่คือตัวห้องเรียน ห้องเรียนห้องทำงานก็จะเป็นส่วนนี้ มีมุมอ่านหนังสือชิลๆ มุมคอมพิวเตอร์ แล้วก็มุมทำงานที่เหมือนโต๊ะประธาน ของพวกนี้กดไปบางทีมันก็เปิดไฟปิดไฟได้นะ แล้วก็จะเป็นสวนรอง สวนรองก็จะเป็น แอคทิวิตี้ต่างๆ เป็นดอกไม้ เลี้ยงกระต่าย รอบกองไฟ คอร์ตเทนนิส รูปปั้นต่างๆ นานานะคะ โดยรวมคิสเนะคิดว่ามันสนุกน่าดูนะ สนุกอยู่นะ เล่นเพลิน เล่นแบบว่างๆ แล้วก็เป็นแกลเลอรี่ แกลเลอรี่ อันนี้ก็จะใส่ของ ใส่เครื่องประดับ มีดาบยาว มีอะไรพวกนี้ มีรูปปั้นสวยๆ งานศิลปะ แล้วก็จะมาที่ art room art room ก็จะมีมุมถ่ายรูป แล้วก็วาดภาพ มุมวาดภาพตกแต่ง คนนี้ก็จะคือดีไซเนอร์ที่อยู่กับเรานะคะ แล้วก็จะไปที่บ้านต้นไม้เนาะ เด็กน้อยนักวิทยาศาสตร์ นี่ไง เป็นห้องของเด็กน้อยนักวิทยาศาสตร์นะคะ กับหุ่นยนต์ที่เธอสร้าง ส่วนตรงนี้กล่องรังต่างๆ จะเป็นรังผึ้งนะ เหมือนน้องเขาศึกษาเรื่องผึ้งอยู่ แล้วก็มีรังมดอยู่ตรงนี้ด้วย ตามด้วยห้องสุดท้ายใช่ไหม อ๋อ นี่ไง butler เรา นี่คือเจ้าของห้องนี้ คุณพ่อบ้านนะคะ นี่ห้องสุดท้าย คิสเนะพยายามแต่งด้วยแบบโทน summer อะพยายามทำให้มัน summer ที่สุดแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้มีดีไซน์อะไรให้เลือกมาก ช่วงหลังๆอะมันจะไปขโมยดีไซน์ยากมาก เหมือนมันไม่มี แล้วก็นี่ โรงหนัง เป็นโรงหนังขนาดย่อม แล้วก็ตัวตู้โชว์ เครื่องทำป๊อปคอร์น เครื่องทำสายไหม ที่นั่งพัก และโชว์ต่างๆ ทุกคนก็จะสงสัยแล้วใช่ไหมว่าแบบ เอ้ย มันก็หมดคฤหาสน์แล้วไม่ใช่เหรอวะ แล้วนี่เพิ่งเลเวลแบบ1,000เอง 1,900 2,000 แล้วอีก 4,000 เลเวลที่เหลือมันไปไหน เดี๋ยวคิซึเนะจะบอก แล้วก็เกมนี้มีกิลด์ด้วยนะ อันนี้คิซึเนะอยู่กิลด์ Promise the Moon ไม่รู้อนาคตจะย้ายหรือเปล่า เราสามารถขอหัวใจขอ request เพื่อนได้ ของคิซึเนะจะได้8ดวง เพราะว่าคิซึเนะซื้อตัวไอ้นี่มา ตัวนี้ เป็นดีไซน์ห้องนะคะ อันนี้เสียเงินนะ แต่คิซึเนะซื้อเพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มมันได้ตัวโบนัสอะไรเยอะกว่าการเติมแบบปกติ แต่คิซึเนะไม่ชอบดีไซน์นี้หรอก นี่ก็จะได้ดาวแต้มดาวฟรีหรือของต่างๆ เหรียญเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งคิดว่ามันค่อนข้างคุ้มนะ แล้วก็ถ้าเกิดจ่ายเพิ่มอีก ก็จะได้เป็นตัวชุดของทิฟฟานี่ ซึ่งกิซึเนะไม่ได้ซื้อมา ตัวกิลสำคัญยังไง ช่วยให้เราได้แต้มพิเศษเพิ่ม แล้วก็ในบางครั้งจะมีภารกิจ ไม่ใช่ในบางครั้งหรอก ทุกครั้งอะทุกวันจะมีภารกิจให้เราทำ แล้วก็เก็บแต้มเพื่อ up level กิล นี่เขาเล่นกันถึง 6,800 เลยนะ เดี๋ยวคิสเนะต้องไปเซ็นเซอร์ ก็จะเป็นตามนี้นะคะ ในสวนคฤหาสน์นะ ในสวนคฤหาสน์แล้ว นางทิฟฟานี่ นางไปเจอกับแผนที่สมบัติ แผนที่สมบัติในกล่องเนี้ย กล่องตรงกลางที่เป็นม้วนคัมภีร์ แผนที่สมบัติเนี้ย มันพานางไปที่ตรงนี้ ที่ซ้ายสุด ต้องบอกซ้ายสุดหรือขวาสุดของคฤหาสน์ มันเป็นทะเล แล้วนางอ่ะไปนั่งทับก้อนหินก้อนนี้ ทำให้บังเอิญเจอถ้ำลับและเรือโบราณ ทุกคนเนื้อเรื่องมันเริ่มแบบเริ่มเข้มข้นเริ่มตื่นตระหนกแล้วเว้ย ไปเจอเรือโบราณแล้วก็เขา ซ่อมเรือลำนี้ แล้วก็ไปหา ตัดสินใจว่า เฮ้ย เราจะไปหาสมบัติ เราจะไปหาสมบัติ เราต้องแล่นเรือเนี้ยไปหาสมบัติ ไปหาที่ใหม่ให้ได้ ไปหาขุมทรัพย์ เลยกลายเป็นว่า นี่ มันยังมีแมนชั่นอีกหลายแห่งที่เราจะต้องไปตกแต่ง แล้วก็จะกลายเป็นเกม ตามล่าหาขุมทรัพย์ไปแล้วอะ คือมันกลายเป็นเกมตามล่าหาขุมทรัพย์ไปแล้ว แล้วนี่คิสเนะจะพาทุกคนนั่งเรือไปด้วยกันเลย คือคิสเนะแบบตื่นตระหนกมากกับการได้รู้ว่ามันยังมีที่อื่นอีก มันยังไม่จบแค่นี้ นี่มันก็จะเป็นไอซ์แลนด์อย่างนี้ แล้วเขาอะ คือแบบคุมก้อนเมฆไว้มืดหมดเลย คือเรามองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย จะมองเห็นก็แต่แบบเรือลำเนี้ย ที่คิซึเนะคิดว่ามันจะเป็นลำที่พาเราอะไป เกาะต่อไป ชักจะเหมือนตามล่าหาวันพีซไปขึ้นทุกทีละ แล้วก็จะมีเกาะไอซ์แลนด์ต่างๆ โหสุดอะ แล้วก็มีอันนี้เป็นปราสาท คิดว่าน่าจะต้องรอน้ำลงนะ มันถึงจะเห็น อันนี้เป็นน้ำตก โห น่าจะมีอะไรเยอะอะ เยอะมากที่แบบมันเริ่มน่าสำรวจแล้ว มันจะไม่ใช่การตามหา เอ้ย ไม่ใช่การซ่อมแซมตกแต่งคฤหาสน์ทั่วไปแล้วว่าเธอ ส่วนไอ้ลานรถนี่มันจะเป็นกิจกรรมบางช่วงนะ คิซึเนะลบเกมไปแต้มคิซึเนะหายหมดเลย ร้องไห้ ฉันจะร้องไห้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็คิซึเนะไปเก็บดาว เก็บแต้มมากดให้ทุกคนดูมาเปิดเข้า Expo Island ด้วยกัน มา เก็บได้แค่6อันเนี้ยแหละ เพราะว่าเรา ด่านหลังๆมันยากแล้วอะ ไม่ได้ง่ายเหมือนด่านแรกๆ บอกว่าไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะไอ้พื้นที่นางเหยียบอยู่อะมันสตรองอีนัง แข็งแรงพอที่จะยืนเป็นสัญญาณที่ดีเนาะเดี๋ยวหักโค่นเลย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยตลอด พูดอะไรแล้วแบบพังพังต้องหาเรื่องพังให้เราแบบ เละอะ เจอใครอีกนั่นอะ หรือตัวอะไรอะ คือมันเริ่มมีปริศนามันจะไม่ใช่เกมแบบ ตกแต่งทั่วๆไปแล้วอะ มันทำให้น่าสนใจขึ้นนะแต่คิดว่ามันควรจะทำให้น่าสนใจเร็วกว่านี้ อ้อแล้วก็เรื่องกิลคิสเนะ ไม่ยังพูดไม่จบ เนี่ยอึนอย่างเงี้ยถึงได้ตั้งชื่อช่องว่าจิ้งจอกสายอึน กิลอ่ะมันจะมีกิจกรรม สาเหตุที่ควรเข้าเพราะมันจะมีกิจกรรมแข่งขันกัน แล้วเราจะได้รางวัลจากกิจกรรมกิลด้วย หาเลื่อนให้เราซ่อมละ 3 แต้ม ซ่อมที ดาวฉันหมดเกลี้ยง นี่มาผจญภัยกัน3คนเป็นช่างซ่อมคนหนึ่งแล้วก็ทิฟฟานี่กับ ดาเรียเหรอ นางจะเป็นนักโบราณคดี โอ้โห พี่ซ่อมเร็วมากค่ะ แต่มันก็ยังดูพังๆอยู่นะ พี่ทำไมพี่ไม่ซ่อมไม่หมดเลยอ่ะ Expo Island ก่อนแล้วกัน มีอะไร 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 อ๋อ เป็นชายหาด นางดูดีใจมาก เพราะว่าแบบ เป็นสถานที่ที่ยังไม่มีใครค้นพบ โห น่าจะอยู่ตรงนี้น่าจะ หลายพันเลยล่ะ Get Triple อ๋อ ได้แต้มคูณ3อยู่ อันนี้จะเป็นช่วงกิจกรรมอีสเตอร์อยู่นะคะ อันนี้คิสเนะเล่นให้ดูแล้วกัน แต่มั่นใจว่ากูตายแน่ๆเลย ฮึบ ให้เก็บตัว M กับพื้น โห ไปยาก น้ำตาจะไหลแล้วนะ เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ด้านนั้นไม่มีแล้ว ด้านนี้ อึ๊บ เกลียดอีฟองนี่มากเลยอะ คือมันแบบ มันจะกลืนทุกสิ่งทุกอย่างให้หายไปกับมันอะ เปลี่ยนเป็นระเบิด แล้วก็ไปทางไหนดี ทางนี้ เออ ดีดีดี พอมันเล่นต่อไม่ได้แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้อย่างเงี้ยแหละค่ะ ได้4ไหม 3 เออ ระเบิดตู้มมันเลย
Fancy.
รีบทำลายฟองก่อน เพราะฟองนี่แบบอุปสรรคจังๆมาก
Sensational.
แล้วก็ นี่ 5 อัน สีเขียว เป็นลูกโลก ปึ๊บ ลงมาอีก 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 ลงมาอีก
Luxurious.
แล้วเราก็จะรวม บึ้มมันทีเดียว
Spectacular.
บึ้มมันให้หมด ลืมดูจำนวนครั้ง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน พอคลิปมันค่อนข้างนานแล้วล่ะ ไม่รู้คลิปนี้ต้องไปแบ่งเป็น2 EP ไหม แต่เดี๋ยวหยุดกันแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมาต่อ เดี๋ยวมาสำรวจไอซ์แลนด์กัน ใครอยากดูคลิปต่ออย่าลืมคอมเมนต์บอกนะคะ ตอนแรกคิสเน่ไม่ได้คิดจะทำคลิปเกมนี้หรอก แต่พอมันเป็นเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ มันเริ่มผจญภัย มันเริ่มแบบตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่ามันก็น่าทำอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ถ้าคิสเนะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเสียงคิสเนะดุไปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ